คลิปนี้พี่จุนก็เอารูปพญาครุฑเนาะ วาดรูปพญาครุฑนะครับลายไทยให้น้องๆชมกันเนาะ นี่ นะครับ ก็ พี่จุนก็ไม่ค่อยได้วาดรูปพญาครุฑเนาะอันนี้ก็จะเป็น อะไรอะรูปพญาหงส์ อันนี้เป็น ฤาษีพระฤาษีเดินดง นะครับอันนี้วาดก็ยังไม่เสร็จเนาะ อันนี้ก็จะเป็นรูป ส่วนอันเนี้ย ก็จะเป็นรูปพญาครุฑเนาะ นี่ ก็สอนน้องๆวาดไปหลายคลิปแล้วนะ รูปพญาครุฑเนี่ย ใช่ไหมครับ สอนน้องๆวาดไปแล้วหลายคลิปแล้วเนาะ ก็น้องๆสามารถเข้าไปค้นหาใน playlist ของช่อง YouTube ของพี่จุนกันได้เนาะ นะครับเนี่ยเราก็ทำแบบอย่างนี้เนาะ เป็น คล้ายๆเป็นเกล็ดใช่ไหมสอนไป แต่พี่จุนก็ไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรมากเนาะเพราะว่าเมื่อยมือ <laughs> นะครับ นี่วาดมานานแล้วแหละ เนาะ เนี่ยก็คือตรงเนี้ย ก็เป็นช่วง รายละเอียด ช่วงรายละเอียดนะครับนี่ใส่รายละเอียดเข้าไปเนาะ เนี่ย ตกแต่งนะครับ นี่เดี๋ยวพี่จุนก็สอนอีกเนาะ สอนวาดอีกเนาะพญาครุฑเนี่ยแต่ว่าเอาแบบง่ายๆเนาะครั้งที่แล้ววาดส่วนหัวใช่ไหม เดี๋ยวถ้าสอนวาดว่าจะสอนวาดแบบเต็มตัวบ้างเนาะ ฝากน้องๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ของพี่จุนกันได้เลยนะ นี่และอีกอย่างนี้ก็คือ นะครับถ้าพี่จุนมีเวลาเนาะ ก็อยากจะสอนแบบง่ายๆเนาะแบบเต็มตัวเนาะพญาครุฑเนาะก็มีหลายท่าหลายทางเนาะ พญาครุฑเนี่ยนะ แต่สอนแบบวาดแบบง่ายๆก็มีเนาะใน playlist ของพี่จุนเนาะวาดเฉพาะส่วนหัวอะไรเงี้ยเนาะ นี่ พี่จุนก็ใช้เวลาวาด ภาพนี้ก็ ประมาณชั่วโมงหนึ่งเนาะ นี่ นะครับ ก็อยากจะถ่ายมาแหละถ่ายคลิปให้น้องๆชมตอนวาดนะเนาะ นี่ นะครับ แต่พอดีอ่ะรู้สึกมันจะยาวไปเปล่าคลิปก็เลยทำแบบเหมือนคลิปสั้นๆเนาะตอนวาดเสร็จแล้วแล้วก็เอา มาตกแต่งให้น้องๆชมกันเนาะ นี่ พี่จุนก็ว่ามันก็โอเคนะอันนี้ก็เป็นเล็บเท้าเนาะ นี่รายละเอียดก็ค่อนข้างที่จะ หนาแน่นนิดนึงเนาะเนี่ยจริงๆก็คือตกแต่งให้ตรงเนี้ยเป็นอย่างนี้เนาะ เหมือนกันนะครับก็แค่นั้นก็คือเสร็จแล้วใช่ปะ อันนี้ก็จะเป็นพวก ตรงเนี้ยก็คือ เราก็ใส่ไปใส่เยอะไปก็ไม่สวยเนาะไม่งามใช่ไหม เนี่ย น้องก็ดูก็ไม่ยากนะครับพวกตกแต่งเนี่ย คือเราชอบรูปแบบยังไงก็ตกแต่งได้เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเป็นฝอย นะครับ ก็ จะเป็นรูปทรงใช่ปะนี่ นะครับนี่ก็เป็นพญานาคทั้งสอง ข้างหรือจับพญานาคอยู่พญานาคก็ เนาะพญานาคลายไทยเนาะสอนวาด กี่ร้อยคลิปแล้วก็ไม่รู้สอนน้องๆวาดพญานาคนะครับ พี่จุนก็ สอนน้องๆวาดรูปพญานาคมาเยอะแล้วเนาะ นี่ก็ดูใกล้ๆเนาะ ดู นะครับนี่ก็เป็นพญาครุฑ เนี่ยพอแล้วเนาะตรงเนี้ยตรงส่วนของตรงนี้เนาะ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอันนี้ก็ให้น้ำหนักเส้นเนาะให้หนา นะครับอันนี้ก็เป็นรูปที่พี่จุนวาดเก็บเอาไว้เนาะ ก็เอามาให้น้องๆได้ชมกันเนาะ นะครับนี่ก็ให้น้ำหนักเส้นไปจริงๆวาดด้วยพู่กันและระบายสีเนี่ยถ้าวาดภาพใหญ่ๆเนี่ยภาพเนี้ยก็จะสวยเนาะ เนี่ยพี่จุนเอาวาดอันเนี้ยก็จะเป็นตัวสิงห์เนาะ สิงห์แบบลายไทยเนาะ นี่ เราก็ใส่เข้าไปเป็น background นะครับเป็นเบื้องหลังเนาะด้านหลัง นี่ ให้ภาพดูได้สวยเนาะ ถามว่ายากไหมภาพนี้จริงๆก็ไม่ได้ยากมากนะครับ แต่รายละเอียดมันจะค่อนข้างเยอะนะครับ อยากจะสอนน้องๆวาดพญาครุฑทั้งตัวเหมือนกันเนาะ เดี๋ยวไว้ให้มีโอกาสกันเนาะโอ้โหแบบว่าพี่จุนเนี่ย มีเยอะเนาะที่จะมีแบบว่าที่ยังติดค้าง เอาไว้เยอะอยากจะสอนน้องๆวาดเนี่ยเยอะเลยเนาะ แต่ยังไม่ค่อยมีเวลาเนาะแต่คลิปเก่าๆนี่มีเป็นร้อยๆคลิปแล้วนะสอนวาดอธิบายอย่างละเอียดในทุกขั้นตอนเนาะ แล้วก็วาดเป็นขั้นเป็นตอนวาดแบบช้าๆเนาะ นี่ นะครับ ก็อยากจะนะครับถ้ามีเวลาเนาะก็อยากจะเอาแบบง่ายๆเนาะมาสอนน้องๆวาดกันเนาะ เพราะถ้าวาดยากรายละเอียดเยอะเนี่ยก็อาจจะยากเกินไปเนาะสำหรับเด็กๆเนาะสำหรับน้องๆหรือว่าทุกคนเนี่ยแหละนะครับที่ไม่ค่อยได้วาดรูปใช่ไหม นี่ก็เอาแบบง่ายๆเริ่มต้นแบบง่ายๆสอนกันแบบง่ายๆก่อนเนาะภาพง่ายๆเนาะ รายละเอียดก็ยังไม่ต้องมากมายนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดเยอะไปน้องๆก็จะบ่นกันอีกเนาะ <laughs> นี่นะครับ นี่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง YouTube ของพี่จุนกันด้วยนะครับแล้วเราค่อยพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้พี่จุนขอตัวลาไปแล้วนะครับ สวัสดีลาไปก่อนแล้วครับ